คลิปนี้ของคิมแทฮีนะครับเจอแซวนะครับเพราะว่าเคสเป็นเหตุนะครับสังเกตได้เลยนะครับ นางเอกสาวนะครับคิมแทฮีนะครับเพิ่งปรากฏตัวในโฆษณาชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งความสวยของเธอเนี่ยก็ได้รับความชื่นชมว่าสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่แล้วเนี่ยสิ่งที่ชาวเน็ตพากันแซวแล้วก็หลุดออกมาจนได้นะครับกับช็อตที่คิมแทฮีเนี่ยถูกถามว่าเพลงโปรดของเธอเนี่ยคือเพลงอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยเธอจึงดึงโทรศัพท์มือถือออกมานะครับเพื่อตรวจสอบและนำเสนอบทเพลงโปรดของเธอนะครับแต่เมื่อเธอดึงโทรศัพท์ออกมานะครับชาวเน็ตก็ตาดีนะครับแล้วก็สังเกตว่าโทรศัพท์มือถือของเธอเนี่ยอยู่ในเคสหนังที่มีฝาปิดที่เข้าคู่กันนะครับซึ่งจากข้อมูลนะครับชาวเน็ตพบว่านะครับเคสแบบนี้เนี่ยเป็นที่นิยมนะครับแต่เคสแบบนี้เนี่ยเป็นที่นิยมโดยสตรีและผู้สูงอายุในเกาหลีนั่นเองนะก็เลยถูกแซวนั่นเองนะก็เป็นเรื่องของข่าวนี้นะครับ เคสมือถือเป็นเหตุนะครับสังเกตได้นะครับจากคลิปนี้นะครับ คิมแทฮีเนี่ยปัจจุบันอายุ 40 ปีแล้วนะครับเธอเกิดเมื่อวันที่ 29 มีนาคมนะครับ 2523 นะครับและตอนนี้เนี่ยเธอก็มีลูกสาวถึง 2 คนแล้วด้วยนะครับแต่แบบนี้นะเห็นเธอแบบนี้นะครับเธอก็ยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับขนาดมีครอบครัวแล้วนะครับถ้าคุณไม่ได้ไปสังเกตเห็นเคสมือถือของเธอคุณจะไม่รู้เลยว่า คิมแทฮีเนี่ยมีอายุเท่าไหร่นะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ